เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi ครับ ปี 09 Mitsubishi Lancer Cedia เครื่องเกียร์ดีสีสันเดิมบางเกิดล่างรอบคันครับตัวสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานครับบางจุด เครื่องดีเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้สบายพร้อมวิ่งใช้งานกันได้เลย แอร์เย็นฉ่ำครับเครื่องสดๆไม่เคยแก๊สไม่มีชนหนัก เล่มเอกสารชุดโอนครบครับพร้อมโอน บอดี้ดีสีสวยครับ ภายในสะอาดเกียร์ออโต้เบาะหนัง ห้องเครื่องเดิมๆบางๆครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ร่มเกล้านะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย อย่างอะไรมีให้ครบครับตัวอ่างเดิมๆรอยพับยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก ขายเพียง 49,000 บาทเท่านั้นเองรถปี 09 นะครับ 49,000 บาท สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ